อันนี้มันเป็นล้อที่ใส่ยางในนะครับ อันนี้ทีนี้ผมจะ ใส่ จุ๊บยางไม่ใส่ยางในนะครับ ก็ต้องขยายรูให้มันใหญ่ขึ้นนะครับผม อยู่ประมาณสิบกว่ามิลเลยนะของผม สิบสองมิล เหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยง ใหญ่ประมาณสิบสองมิลนะครับ สิบสองมิล เพราะว่าจุ๊บยางผมมันอยู่ความโตอยู่ที่สิบห้ามิลนะ เป็นจุ๊บยาง เนี่ย จุ๊บยางนี่เป็นของรถยนต์นะครับผม ขอบนี้สิบห้ามิลนะครับผม เจาะแค่สิบสองแต่ว่ามันจะบีบอยู่ดีเพราะล้อแม็กมันเล็กนะ นะครับโอเค เจาะเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยนะครับ นะเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวขยายรูนี้นิดนึงนะเพราะว่าขอบมันเล็กนะ ขอบมันเล็กมันบีบขอบมันเลยบี้ลงมาตรงกลางนะครับ